จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนอนน้อยในกางเกง เกิดพูดได้และสั่งให้หนุ่มน้อยวัยกำลังโต ไปแอมสาวหนองโพที่เขาใฝ่ฝัน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Ant in the Pan เรื่องราวของไอ้หนุ่มน้อยที่มีชื่อว่าไอ้บักโฟ เขาเพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มและอยากจะได้หนองโพมากิน แต่ประสบการณ์ก็ไม่มีก็เลยต้องขอเพื่อนให้มาสอน แล้วเรื่องราวการเรียนรู้ของผู้ด้อยประสบการณ์ทางเพศ จะสนุกสนานขนาดไหนถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็ได้เจอกับไอ้บักเลดบูคนนี้ มันกำลังจ้องหนองโพของสาวสวย อีสาวก็ถามมึงมองนมกูหรือไง เลดบูก็บอกเปล่านะ ฉันมองเสื้อฉันชอบเสมอ ต่อมาเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเรามีชื่อว่าไอ้บักโฟ เขาเพิ่งจะขึ้นม.ปลายแล้ววันนี้ก็ได้เจอประสบการณ์สุดสยองขวัญ เมื่อตื่นมาแล้วพบว่าหอสระอำของเขานั้นมันพูดได้ แถมบักโฟยังรู้สึกว่าเขาควบคุมความหื่นของตัวเองได้ยากมากขึ้น เช้าวันนี้ขณะกินอาหารเช้า จิตใจอันดับปีของเขาก็เริ่มทำงาน เมื่อมองไปที่หน้าอกของคุณนาความหื่นก็ทำให้เขาจินตนาการถึงเนื้อใน ตกกระจายถึงขนาดทำนมหกพ่อแม่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าลูกกูมันแปลกๆแล้ว ระหว่างนั้นแม่เขาก็เห็นแผ่นพับใบสมัครรับนักแสดงละครเวที ที่โรงเรียนของไอ้บักโฟ แม่เขาก็บอกว่าอยากให้บักโฟนั้นไปเล่นเป็นพระเอกเพราะมันคือเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตสมัยพ่อแม่เขากำลังอยู่ในวัยรุ่นพ่อของบักโฟก็เคยเล่นเป็นโรมิโอจนแม่นั้นหลงรัก ดูเหมือนว่าถึงแม้ลูกโตขนาดนี้พ่อแม่เขาก็ยังหวานไม่เสื่อมคลาย ต่อมาลิซ่าสาวเพื่อนสนิทของโฟรก็มาหาเขาที่บ้านเพื่อจะไปโรงเรียนร่วมกันลิซ่าเป็นสาวหน้าอกแบนจึงทำให้เธอไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ก็เลยเลือกที่จะแต่งตัวเป็นทอมบอย ระหว่างนั้นบักโฟก็กำลังทะเลาะกับน้องชายตัวเองอยู่ในห้องน้ำโฟรก็บอกให้มันเงียบปากสักทีแล้วกูไม่มีสมาธิ แต่มันก็ไม่ยอมหุบปากโฟก็เลยเอาซิปหนีบมันซะเลย เขาก็ลืมไปว่านี่มันอวัยวะของเขาทำให้แม่ต้องรีบพาโฟขับรถไปโรงพยาบาล แต่อีแม่ก็รีบเกินขับผิดพาไปโรงพยาบาลสัตว์แต่สุดท้ายเรื่องแค่นี้หมอก็ช่วยได้ มาถึงโรงเรียนวันนี้ก็ดูเหมือนจิตใจของโฟจะล่องลอย ไม่เป็นอันเรียนมัวแต่จ้องตูดของอาจารย์สุดสวย โฟก็ร้อนใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหนูของเขา เขาพยายามจะหาคำตอบจากในหนังสือ แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่มีหนังสือเล่มใดเลย ที่ให้คำตอบเรื่องน้องหนูนั้นพูดได้ เขาก็เลยไปลองเปิดใจถามพ่อแม่ของเขา แต่ดูเหมือนช่องว่างระหว่างวัยก็จะทำให้โฟนั้นไม่ได้คำตอบเหมือนเดิม สุดท้ายโฟก็เลือกที่จะไปปรึกษาเลดบูเพื่อนซี้อีกคนของเขาที่ดูเหมือนจะหื่นมาก่อน และไอเลดบูนี่แหละที่เป็นต้นเหตุของความบันเทิงที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อมาในขณะที่โฟกับเลดบูกำลังนั่ง hang out อยู่กับเพื่อนๆ สาวสุดอึมประจำโรงเรียนอย่างลีโอเน่ก็เดินออกมา พร้อมกับชุดสีแดงบาดตาบาดใจ ทันใดนั้นไอ้น้องหนูพูดได้ของเขามันก็ล็อกเป้าหมาย บอกว่าหนูจะเอาคนนี้ให้ได้ ตอนนั้นจิตใจของโฟก็ตกเป็นทาสของน้องหนูของเขา แล้วก็แอบเดินตามสาวลีโอเน่ไปในตึก โดยที่ลืมไปเลยว่าแฟนของเธอนั้นโคตรจะโหด ถ้าใครมามองแฟนมันแล้วโดนเล่นแน่นอน ตอนนั้นสาวลีโอเน่กำลังปิดป้ายรับสมัครนักแสดงละครเวที เธอเห็นไอ้บักโฟมายืนจ้องก็ถามว่าสนใจจะสมัครไหม โฟก็พยักหน้าละกูอยากจะสมัครเป็นผัวมึงแต่แล้วตอนนั้นไอ้ไข่แฟนเธอก็เดินมาแล้วก็ถามว่ามึงมาคุยอะไรกับแฟนกูลีโอเน่ก็แก้ตัวให้บอกว่าเขาอยากจะสมัครเป็นนักแสดงละครเวทีไอ้ไข่ก็เลยบอกว่าอย่าให้เห็นมึงคุยกับแฟนกูอีกไม่งั้นมึงโดนแน่ต่อมาโฟก็มาบอกกับไอเรดบูว่าเขามีนัดกับสาวลีโอเน่เธออยากจะให้เขาช่วยซ้อมบทละครให้เรดบูก็บอกแบบนี้แจ๋วไปเลยสิว่าเพื่อนนายจะได้อยู่กับเธอสองต่อสองต่อมาก็ถึงเวลาเริ่มซ้อมละครเวทีอาจารย์ก็มาประกาศว่าเราเหลือเวลาแค่ห้าวันหนุ่มที่แสดงเป็นโรมิโอคนเก่านั้นเกิดถอนตัวเพราะว่าผัวของไอลีโอเน่นั้นไปจับหัวมันยัดซ่วมไอหนุ่มเวเตอร์ก็เลยได้มาแสดงเป็นโรมิโอตัวหลักส่วนพระเอกของเราอย่างไอหนุ่มโฟลก็ได้มาเป็นโรมิโอตัวสำรองเพื่อเกิดอะไรขึ้นหลังจากอาจารย์ประกาศชื่อของไอโฟลเสร็จไอไข่ก็แอบมาข่มขู่ไอบักโฟบอกว่าถ้ากูเห็นมึงแตะเนื้อต้องตัวแฟนสาวของกูแล้วล่ะก็กูจะจับมึงยัดชักโครกแบบไม่ต้องสงสัยต่อมาไอเรดบูก็ตั้งใจจะติววิชาเสี่ยวให้กับเพื่อนเพื่อให้บักโฟนั้นไปออกศึกกับสาวลีโอเน่เริ่มต้นด้วยการไปซื้อหนังสือกามาสูตรเพื่อค้นคว้าท่าแปลกๆให้โฟไปเล่นกับลีโอเน่วันนั้นกลับมาถึงบ้านระหว่างที่พ่อแม่ไม่อยู่ไอโฟก็ได้ดูโฆษณาในทีวีมันเป็นสายฮอตไลน์เพิ่มความเสียวไอเจียวเจ้าไม่รักดีของเขาก็สั่งให้บักโฟนั้นโทรไปโดยที่เขาใช้บัตรเครดิตของพ่อเขาต่อมาที่โรงเรียนไอเรดบูก็ฝึกซ้อมท่าให้กับบักโฟโชคไม่ดีที่อาจารย์เขาไม่เห็นเขาก็เข้าใจผิดแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ชอบแนวนี้เหมือนกันครับต่อมาเรียนวิชาสังคมอาจารย์ก็ถามไอเรดบูว่าพื้นที่ราบยุโรปนั้นอยู่ที่ไหนเรดบูก็กวนตีนแล้วก็ชี้ไปที่หน้าอกของน้องลิซ่าที่แบนราบทำให้เธอนั้นโกรธแล้วก็เดินออกไปจากห้องบักโฟเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนก็เลยเดินตามออกไปลิซ่าก็บ่นให้โฟฟังว่าเธอก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอายุสิบห้าแต่ว่านมเธอยังไม่โตขึ้นมาสักทีโฟก็บอกไม่ต้องห่วงละของดีต้องใช้เวลาหลังจากเลิกเรียนวันนั้นไอเรดบูก็มีวิชาที่อยากจะสอนบักโฟนั่นก็คือวิชาปลดตะขอเสื้อในทั้งคู่ก็ไปกันที่ร้านขายยกทรงเรดบูก็ไปโกหกพนักงานว่าแม่ของโฟนั้นเป็นอัมพาตเขาก็เลยต้องมาฝึกวิชาปลดตะขอเสื้อในพนักงานก็เห็นใจแม่ลูกกตัญญูอยากฝึกเท่าไหร่ก็ฝึกไปเลยลูกต่อมาก็ดูเหมือนว่าจิตใจของบักโฟในตอนนี้มองไปที่สาวคนไหนก็ดูเหมือนจะเห็นเป็นสาวลีโอเน่มันก็คิดว่ามันอยากจะซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์เธอโฟก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาลิซ่าโฟบอกว่าเขาอยากจะซื้อแหวนให้กับสาวที่เขาชอบและอยากจะชวนให้สาวลิซ่านั้นไปลองแหวนเป็นเพื่อนลิซ่าก็เข้าใจผิดคิดว่าโฟนั้นแอบชอบเธอเธอก็เลยตอบตกลงที่จะไปร้านแหวนเป็นเพื่อนโฟและทุกๆวันหลังจากที่โฟกลับมาถึงบ้านเขาก็ไม่ลืมที่จะโทรไปที่ฮอตไลน์สายสยิวเหมือนเดิมวันต่อมาไอเรดบูก็มาบอกกับโฟว่าเขาอยากจะให้โฟลองประสบการณ์จริงก่อนไปออกสื่อเขาก็เลยพาบักโฟไปที่ซ่องเพื่อจะให้โฟนั้นลองซื้อบริการต่อมาคืนนั้นพ่อแม่ของโฟก็ออกไปดินเนอร์แต่ดูเหมือนว่าแม่ของโฟนั้นจะไปเจอสลิปบัตรเครดิตที่โฟนั้นใช้โทรหาฮอตไลน์สายสยิวแม่ก็เข้าใจผิดคิดว่าพ่อนั้นนอกใจทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่วันต่อมาก็ถึงเวลาที่บักโฟได้เวลานัดกับสาวขายบริการเขาก็ไปหาไอเรดบูแต่ปรากฏว่าวันนี้ไอเรดบูมันไม่ว่างเขาก็บอกให้โฟนั้นไปคนเดียวโฟไปถึงที่หน้าตึกก็ได้เจอกับสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสาวที่เขาซื้อบริการไว้แต่สาวคนนั้นก็บอกมึงไม่เด็กไปหน่อยเหรอเธอก็เลยพาไอ้บักโฟไปนั่งที่ร้านอาหารโฟก็เล่าให้เธอฟังว่าทำไมเขาถึงอยากจะมีประสบการณ์สุดท้ายเพราะว่าไอ้บักโฟมันเด็กเกินไป เธอก็เลยได้จะสอนวิชานิ้วดัชนีเอาไว้ล้วงเข้าไปในถ้ำของนาลีจบไปหนึ่งกระบวนท่าต่อมาก็ถึงวันที่บักโฟนัดน้องลิซ่าไปที่ร้านเครื่องประดับในระหว่างที่ลองแหวนอยู่ดีๆไอ้บักโฟก็ถามลิซ่าว่าเธอคิดว่าลีโอเน่จะชอบแหวนวงนี้ไหมสาวลิซ่าก็ถึงก็อ้าวนึกว่าจะซื้อให้กูสุดท้ายเธอก็เสียใจแล้วก็เดินออกนอกร้านหนุ่มโฟก็งงว่ากูผิดอะไรและแล้วก็ถึงวันที่ไอ้โฟนั้นนัดกับลีโอเน่เขาก็อาบน้ำจัดทรงแล้วก็เตรียมดอกไม้ไปให้เธอพร้อมกับแหวนที่ซื้อมาแต่พอไปถึงบ้านสาวลีโอเน่ก็ถามว่ามึงมาทำไมหนุ่มโฟก็บอกเรามีนัดกันไงจำไม่ได้เลยดูเหมือนว่าสาวลีโอเน่เธอจะลืมไปแล้วแต่เธอก็ให้โฟนั้นเข้ามาในบ้านในบ้านเธอก็มีหมาตัวใหญ่ที่ชอบมาก่อกวนเข้าไปในบ้านลีโอเน่ก็พาไอ้หนุ่มโฟชมเครื่องเซรามิกสุดหวงแหนและระหว่างที่ลีโอเน่เอาดอกไม้ไปใส่แจกันเธอก็บอกขอโทษนะฉันลืมไปเลยว่าวันนี้ฉันมีนัดกับเธอฉันก็เลยนัดไอ้ไข่มาที่บ้านและดูเหมือนมันกำลังจะใกล้มาถึงแล้วตอนนั้นโฟก็ตกใจและกลัวโดนกระทืบแถมอีหมาเวรมันยังเยี่ยวใส่ขาเขาอีกทำให้เขาไปหกล้มใส่เครื่องเซรามิกสุดหวงแหนมีหนำซ้ำตอนนั้นไอ้หนุ่มไข่ยังโผล่มาพอดีเห็นหน้าไอ้โฟทั้งทีก็ไล่กระทืบมันซะเลยสุดท้ายก็จับไอ้หนุ่มโฟโยนออกนอกหน้าต่างโชคยังดีที่เขาน่ารอดมาได้พอโฟกลับไปถึงบ้านก็เห็นว่าพ่อแม่เขากำลังทะเลาะกันเพราะว่าแม่เข้าใจผิดคิดว่าพ่อนั้นไปโทรหาฮอตไลน์สายเสียวชีวิตพังทลายขนาดนี้โฟก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครเขาก็เลยตัดสินใจไปหาลิซ่าที่บ้านถึงแม้ว่าเธอจะงอนเขาอยู่แต่สุดท้ายเธอก็ยอมให้อภัยแล้วก็รับฟังเรื่องราวของไอ้บักโฟสุดท้ายสาวลิซ่าก็แนะนำว่าให้โฟนั้นแก้ไขความผิดด้วยตัวของเขาเองโฟกลับมาถึงบ้านก็เลยเขียนจดหมายขอโทษพ่อแม่แล้วก็บอกความจริงว่าเป็นเขาเองนี่แหละที่โทรหาฮอตไลน์สายเสียวแถมยังบอกแม่ว่าเพื่อเป็นการขอโทษให้มาชมละครเวทีที่โรงเรียนเขาจะแสดงเป็นโรมิโอตัดมาก็ถึงวันที่จะต้องแสดงละครเวทีเพื่อนๆก็ช่วยกันคิดหาวิธีที่จะให้ไอเวเตอร์ที่แสดงเป็นโรมิโอตัวหลักไม่สามารถแสดงได้ไอบักโฟจะได้เสียบแทนพวกเขาก็เอายาถ่ายมาแอบใส่ในช็อกโกแลตกะจะให้ไอเวเตอร์กินแต่เวเตอร์ก็บอกกูแพ้ช็อกโกแลตสุดท้ายสาวลิซ่าก็เลยคิดอีกแผนจับไอเวเตอร์ไปขังไว้ในห้องแต่งตัวถึงเวลาบักโฟก็ได้ขึ้นไปแสดงแทนทางด้านไอ้ไข่แฟนของลีโอเน่ที่กำลังรออยู่ข้างเวทีก็เกิดเปรี้ยวปากแล้วก็ไม่หยิบช็อกโกแลตกินไปหลายชิ้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าในนั้นมันมียาถ่ายสุดท้ายระหว่างที่ไอ้ไข่วิ่งออกไปแสดงหน้าเวทีมันก็เกิดปวดขี้จนขี้ลาดน่องและในฉากสุดท้ายที่โรมิโอต้องจูบกับจูเลียตสาวลีโอเน่ก็เกิดผิดคิวตกลงไปในหลุมสลบอยู่ใต้เวทีงานเข้าแล้วทีนี้ต้องหาคนมาแสดงเป็นจูเลียตแทนและดูเหมือนตัวสำรองก็จะเป็นสาวลิซ่าถึงแม้ดูเหมือนว่าไอ้น้องหนูพูดได้ของเขาจะไม่พอใจที่ไม่ได้จูบกับสาวเลโอเน่แต่จิตใจของโฟก็สามารถเอาชนะน้องหมูของเขาได้เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดมาก็คือสาวลิซ่าสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมและก็พ่อแม่ของเขาเป็นอย่างมากแสดงจบนักแสดงทุกคนก็ออกมาขอบคุณยกเว้นคนเดียวก็คือไอ้ไข่ที่ขี้แตกอยู่ในห้องน้ำแล้วก็พบว่ากระดาษนั้นหมดม้วนฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ไอ้บักโฟก็ได้เป็นแฟนกับน้องลิซ่าแต่ดูเหมือนว่าไอ้น้องหนูของเขาก็ยังไม่เงียบสงบแต่หนังก็จะตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของวัยรุ่นผู้แตกเนื้อหนุ่มจิตใจอาจจะหมกมุ่นมุ่งแต่เรื่องอย่างว่าแต่ไม่ว่าใครก็คงต้องเคยผ่านช่วงวัยรุ่นกันมาแล้วซะทั้งนั้นซึ่งเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองยังไงก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะว่าชีวิตจริงนะไม่เหมือนในหนังถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนะมันเริ่มใหม่ไม่ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Ant in the Pan ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพัน ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดศูนย์ คะแนนถ้าใครอยากจะดูภาคสองต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันดังสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตามิฮาเมตมิกะระกายอารนิหังปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ